เมื่อคืนหลับแซ่บไปหน่อยก็เลยเฮ็ดให้ตื่นสวยในเช้านี้ ถึงแม้จะได้นอนหลายปานใด แต่เฮาก็ยังคงต้องงัวเงียในทุกๆเช้าที่ตื่นมา แล้วก็บ่ลืมที่จะจิบน้ำสิงก่อนที่จะไปเฮ็ดอย่างอื่น เสียงนกนานาชนิดบรรเลงประกอบกับเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้าน นั่นอาจจะกำลังบอกเฮาว่ามีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกมื้อหนึ่ง กับข้าวของเฮาในมื้อนี้คือกะเพราหมูกับพะแนงหมู แล้วก็กาแฟฟรี นี่ล่ะเขาว่าอิ่มจังตังอยู่ครบ หลังจากที่เออระเหยมาโดนเติบก็ได้เวลาอาบน้ำชำระร่างกายเพื่อให้ร่างกายพร้อมจะไปเฮ็ดงาน
อุ้ยพ่อเป็นหยังนั่น
อ๋อเปิดเบิ่งหมอสิว่าได้ไปหยัง
หลังจากอาบน้ำเสร็จ นี่คงจะเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลานานที่สุดในช่วงเช้าของเฮาก็คือการขึ้นหน้านั่นเอง ช่วงนี้เฮากำลังหัดแต่งหน้า แต่มันค่อนข้างจะออกไปทางหยือ ห่าลางมื้อก็เป็นคราบ ผู้ใดเป็นคนผิวผสมและก็เป็นสิว ผิวแพ้ง่าย มีวิธีการแต่งหน้าแบบไหนบ่ให้หยือ มาแนะนำมาบอกบุญกันนำเด้อจ้า
ไอ้เป็นฝรั่งไอ้
เจ็ดโมงห้าสิบเฮายังออกลวดลายบ่คันแล้ว สุดท้ายก็ย่างเข้าแปดโมง คงจะเป็นอีกมื้อที่เฮามัวแต่ลีลาแล้วก็สายอีกจนได้ เมฆฝนก้อนนี้ตั้งเค้ามาแต่เช้าเช้า สุดท้ายก็ได้เวลาปลดปล่อยและก็ตกห่ำเฮาก่อนไปเฮ็ดงานจนได้